สวัสดีค่ะ เจ้อ้วนพาเพลินเนาะค่ะมื้อนี้เจ้อ้วนกะ ได้มีโอกาสเนาะจ้ะเข้ามาอันโรงงานโรงสีเนาะจ้ะนี่ อันโรงงานโรงสีของพ่อการกับลุงเคนนั่นแหละจ้ะมาเบิ่งสร้างเนาะจ้ะพอดีมื้อนี้มีลูกค้าเนาะจ้ะ อันนี้ลุงเคน
สวัสดีครับ
จ้ะ อันนี้ลุงเคนเนาะจ้ะ
ครับ
พอดีมีลูกค้าเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้โรงสีตัวน้อยว่าซั่น
ที่จะเพิ่งบ่
จ้าเพิ่นว่าอันเอาลง YouTube ให้แน่เพราะว่าเพิ่นอันบอกให้เพิ่นติดต่อทางไลน์จังซี่เพิ่นบ่ฮู้จักว่าซั่นเพิ่นบ่ฮู้จักอันเฮ็ดไลน์บ่เป็นเฮ็ดเฟซบ่เป็นแต่ว่าเพิ่นเคยเห็นใน YouTube ว่าซั่นเพิ่นเลยว่าอยากเบิ่งทาง YouTube เลยอยากให้ลุงเคนพาไปเบิ่งเครื่องนี้นะจ้ะเครื่องน้อยนี่
เอาไปเบิ่งที่
เนาะจ้ะเครื่องน้อยของเฮา
เดี๋ยวจะเฝ้าเชื่อมก็ได้ย่างก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวเด้อเด้อเด้อขอเวลาสักครู่หน่อยจ้า นี่เนาะเพิ่นสนใจเครื่องน้อยตัวนี้ เครื่องตัวนี้เพิ่นว่า
ก็ดีแล้ว
นี่
ไม่นี่
อันนี้กำลังเฮ็ดเนาะจ้ะบ่ทันได้ประกอบอยู่แม่นบ่นี่
ประกอบมาได้แล้วอยู่ครับ
บ่ทันได้แล้วถ้ามีจุดหมายหม่องสิไปแล้วเฮาจังจะประกอบแม่นบ่ นี่เนาะจ้ะอันนี้ก็จะเป็นโรงสี ตอนนี้โรงสีจะหลายเนาะ โรงสีอังพุ่นจ้ะ เพิ่นตั้งโครงเฮ็ดเครื่องไว้บักหลายเนาะจ้ะ แต่ว่าเจ้อ้วนก็แนะนำให้เพิ่นว่าเอาอันใหญ่กว่านี้จักหน่อยมันจังจะสีเร็วกว่ากันอันนี้ใช้ได้จักแรงก็
รุ่นนี้ใช้ได้แรงเครื่อง
1.5
แม่นครับแรงเครื่องตัวนี้
1บานสีเขาหนึ่งกระสอบ
ชั่วโมงหนึ่งสิได้อยู่ประมาณ2กระสอบ
สองสอบมันบ่สี
สองสอบบ่เกิน3
สีจักรอบบาน
สี2รอบ
สีสองรอบนะจ๊ะ
ต้องสีหน่อยครับนี่หินมันสี2รอบ
จ้ะเพิ่นก็ว่าอยู่ตอนแรกเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้แบบอัน แบบที่อยู่นำตลาดที่ราคาหมื่นต้นๆนะแต่ว่ามันบ่มีหินมีหยัง ก็บอกเพิ่นแล้วว่าตัวนั้นนั่นมันจะบ่มีบริการหลังการขายบ่มีการซ่อมเนาะเพิ่นก็อยากเอามาเทิร์นอยู่นี่หลายอยู่แต่ว่า เฮาก็คือขายเศษเหล็กแม่นบ่เพราะว่ามันซ่อมมันแก้บ่ได้มันบ่มีหินตัวนี้มันก็มีหิน มีหินมีอันนี้เฮาจะได้เบิดซุอย่างเนาะมันจะแยกแกบแยกห้ำแล้วก็แยกเข้าไปให้เฮาทุกอย่างเนาะ
แม่น
จังมาเพิ่นว่าเพิ่นสนใจอันนี้เบอร์โทรเพิ่นให้ลุงเคนอันนั้นก็ติดต่อเพิ่นไปเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้แต่ว่า
ครับผม เพิ่มเลยเจ้
เมืองเลยจ้ะ แต่ว่าอันนี้มันก็บ่มีอันแล้วอัน ทดลองสีเนาะ
บ่ยัง
มื้อนี้บ่มี
แต่ว่าจังเอาเนี่ยของประเจ้าส่งไปเพิ่นเบิ่งก็ได้
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดบ่เป็น เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเพิ่นก็เบิ่งอันในอันนี้ล่ะแต่ว่าอันเบิ่งซ้ำนี่ก็สิอันนั้นอยู่ดอก
เขาเข้าอยู่ดอก
จ้า นี่แหละจ้าเครื่องน้อยๆ
แยกแกบแยกห้ำมีห้ำมีเข้าไป
กระทัดรัด นี่ความสูงมันเท่าใดฮะ
ความสูงจากนี้ฮอดนี้ก็สูงสุดก็สิบ่เกิน 1.50 เมตรประมาณนี้
ประมาณเมตร50
แม่น
ก็ง่ายเนาะยกขึ้นเทโลดผู้หญิงก็เฮ็ดได้เครื่องน้อย
เมตร 30เมตร40เนี่ย
บ่เกินเมตร50เนาะจ้ะความสูง
แต่บ่ท่วมหัวคน
จ้ะบ่ท่วมหัว แล้วมันก็จะเฮ็ดง่ายเนาะเป็นเครื่องน้อย
มาเลย ครับ
อันตัวนี้ราคามันเท่าใดบาน
ตัวนี้ ถ้ามาเอาเองอยู่โรงงานคือว่าบ่ไกลก็สิให้อยู่19,000
จ้า
แต่ว่าถ้ากาย100 กิโลนี่ก็สิขอคิดค่าไปส่งเพิ่มเนี่ยเพราะว่ามันบ่เหลือค่าน้ำมันนะ
จ้าจ้า จ้าก็จะขอ
แล้วถ้ามาเอาเองก็ให้19,000อยู่
จ้าก็ตามระยะทางนะจ้าเพราะว่าถ้า
ถ้าไปส่งก็คิดเพิ่มอีกแง่เล็กน้อย
จ้าก็สิมีค่าน้ำมันแต่ว่าอันสินค้าของเฮาก็มีบริการหลังการขายทุกอย่างมีอิหยังมีปัญหาอิหยังก็คือ
ครับผม แม่นรับประกัน
ไปอันเบิ่งให้ไปเบิ่งให้คำปรึกษาให้ได้ตลอดเนาะจ้ามีการเปลี่ยนหินเปลี่ยนอัน สายพานอิหยังให้ทุกอย่างดูแลหลังการขายทุกอย่างเนาะจ้า
ครับผม
จ้าเดี๋ยวข้าซั่นเจ้อ้วนจะพาเพิ่นย่างชมรุ่นอื่นก็เด้อจ้า
ไปส่งบางเด้อนี่ฮะ อย่างไรรุ่นใหญ่กว่านี้
จ้าให้ลุงเคนไปเฮ็ดงานต่อจ้า
ครับเดี๋ยวคุณเกียนรอหินก่อน
จ้า จ้า อันสร้างรอตัวเพิ่น เพิ่นเป็นสร้างรอหินเนาะจ้าตัวนี้จะเป็นรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่อันรุ่นใหญ่นี่จะเป็นโรงสีโครงการเนาะจ้า โอ้มันบ่มีตัวรุ่นหน่อยเลย นี่สร้างเพิ่นก็จะเฮ็ดงานเนาะจ้า อันนี้คือสร้างอยู่นี่มีอยู่ประมาณ5มีประมาณ6 5 6คนเนาะจ้าสร้าง <laughs> อันนี้สร้างตะแกรงเท่านี้ เฮ็ดตะแกรงลงสีจ้า นี่เพิ่นก็จะเฮ็ดไว้ ความได้บ่นี่ อ่ะ อันนี้เฮ็ดหยังเนาะนี่สร้างนี่
สร้างนั่งเรียน
สร้างนั่งเรียน บ่มีเวียกแล้ว
สร้างพัก
เออนั่งพักผ่อนเนาะจ้ะเนี่ยมื้อแลงแล้ว สร้างเพิ่นก็นั่งพักผ่อน แดดร่มลมตกแล้ว ส่วนมากที่เฮ็ดไว้มันจะมีแต่เครื่องใหญ่เนาะจ้ะเพราะว่าอันช่วงนี้จะเป็นงานโครงการหมู่บ้าน จ้าแล้วจากอันเบิ่งลงสีแล้วเนาะจ้าบาดนี้เฮาก็จะมาเบิ่ง มาหาป้าแจ๋วเขามาหาป้าแจ๋วเนาะจ้า
สวัสดีค่ะเพิ่งเรื่องน้ำหลานค่ะ แม่เขาเอาไปเรียนซ้ำ
จ้า แม่ เข้าไปซ้ำบ่ได้เห็นบ่ได้เพิ่นแฮงว่าสิบ่ให้นอนติ
เออ
คันบ่ได้ซ้อมเพลงยังสิเอามาส่งว่าซั่นจ้า นี่ของฝากจาก FC เนาะมานั่งเว้ากัน
มะพร้าวแก้ว มะพร้าวแก้วมะพร้าวแก้ว
นี่จ้า FC คุณ FC ใจดีเพิ่นฝากมาให้เนาะค่ะฝากอันนี้มาให้ทีมป้าป้าเอามาให้กินเล่นว่าซั่น เอาผู้ใดเอาแล้วนี่อย่ารุ่นเอาแล้วบ่
เอาแล้วก็หนูเขียน
เอาไว้ลูก มะพร้าวแก้วจ้ะ ของฝากจาก FC อัน เพิ่นหมานบ่บุ มื้อนี้หวยออกแล้วจ้ะเพิ่นว่าถ้าหวยออกอีกจะ อัน
เรียนมาอย่างกว่า
จะแม่นค่ะ จะเลี้ยงอันหมูกระทะทีมป้าป้าว่าซั่นจักเพิ่นหมานบ่หมานเนาะจ้ะมื้อนี้เพิ่นก็อันแต่ว่ามื้อเช้าเพิ่นก็ เลี้ยงอัน อุดหนุนน้ำปั่นของปลารุ่นให้แล้วเนาะจ้ะ10แก้ว อุดหนุนปลารุ่นให้แล้วบาดเพิ่นก็ฝากขนมมาให้กินน้ำบาดเพิ่นก็ว่า จะฝากเสื้อทีมป้าป้านะจ้ะมาให้ป้าป้ากิน นี่ละจ้าเป็นของฝากจาก FC
เสือมากินเนาะ
บ้านแจ๋วว่าสิขออันนี้เด้อ
อืม
อันไปเฮ็ดกินเบิงสิไปลองซิมเบิง อันนี้เบิ่งเบิ่งเอาไว้นี่หลีกระดูลูก อ่ะ
โอ้ยอัน
นี่เอาไว้ซะก่อน
คือเอาแต่เมื่อ
เอาอีหลี ฝนสิตกคือ
ห่อนครับ
อันนี้ก็เป็นของฝากของป้าแจ๋วนะจ๊ะแต่ว่าอันเจ้อ้วนจะขอไปลองโอ้มีดลูกเบิ่งเบิ่งเบิ่งมีดเด้อนี่
โอ๊ย
จะขอไปลองซิมเบิง
อิหยังนั่นนี่
ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บเฮามีอยู่
แซ่บอีหลีขอบ ขอบคุณเจ้า
แป้งอันนี้ก็ยัง
เอาไปนะ
เดี๋ยวไปเฮ็ดหยัง
จักเดียว
อิหยังน่ะ
มันบ่มีแนวเฮ็ดเด้เดี๋ยว
แซ่บสุกี้ แซ่บสุกี้
สิซิมอยู่ซะบ่
บ่แล้วฝากอีหนูอีหนูเคยต้มมันกันนะ
ต้มสิต้มอันใด
ปาด
สิเสียบต้มก็จามเบิ่งมันสิเสียบบ่
ผัดไทย
นี่สิเอาผัดไทยอันหนึงเด้อ
เอาข้าวปุ้นมานำไหมค่ะ
ข้าวปุ้นใด
เอาได้ก็เอาโลด
ก๋วยจั๊บ
อันนี้ข้าวปุ้นแห้งบ่นี่
อืม นี่อันนี้ละสองอัน
ฮะ
มันเขาจะได้
เอาข้าวปุ้นแห้งบักหลายตัวนี้ อันนี้ข้าวปุ้นแห้งเนาะจ้ะอันนี้เป็นเพิ่นส่งมาให้เพิ่นบ่ได้มีชื่อบ่ว่าผู้ใด
มาก มีวิธี ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
สุกี้
อืมสุกี้ ซื้ออีหยังล่ะ
คุณลักษมี
เพิ่นว่างวดหน้าสิไปก็มีเนาะงวดหน้าเพิ่นว่าเนาะ
FC จากระยองขอบคุณมากๆนะคะเพิ่นส่งมาให้ป้าแจ๋วแต่ว่าป้าแจ๋วก็แบ่งให้เจ้อ้วนไปกินนำเนาะจ้ะเพิ่นว่ากินผู้เดียวบ่เบิดมันหลายคน
ตำบักหุ่ง
อันนี้ก็จะเอาไปซิมซื่อๆล่ะจ้ะเพราะว่าอัน
เรียกว่าสิแซ่บบ่
ปกติก็มากินอยู่นี่มาเล่นอยู่นี่คือเก่าจังสิเฮ็ดสู่กันกินอยู่นี่นะจ้ะนี่อันนี้จะเอาไปซิมเบิ่งซื่อ
ผัดไทยผัดไทยแซ่บเวอร์
ๆผัดไทยอันนี้นี่ผัดไทยมันมี3ห่ออันนี้เอาไปซิมอันนึงเด้อ กับเอาหยัง สุกี้บ่ โตเอาสุกี้เบิ่งบ่ข้าวปุ้นซาวมีหลายอย่างเนาะจ้ะ
เส้นข้าวปุ้นได้นี่
แต่ว่าอันนี้เบิ่งซื่อๆดอก เพราะว่าอัน จะเอาไว้นี่ล่ะเพราะว่า
มากินคือเก่าติ
มากินอยู่นี่คือเก่านะจะเอากลับไปบ้านก็บ่มีหมู่กินก็บ่กินพอปานใด
ว่าสิเสียบหยังเนาะ
สุกี้ก็มีเด้แต่ว่ามันก็จะมีแต่
บ่ มีแต่ผักกับเส้นบ่เหรอ
สิมีผักอยู่บ่ว่าแม่นเราได้ใส่ผักเองเอามันสิมีอิหยังซั้น
อู้จักแล้ว
<laughs> เพราะว่าบ่เคยกินเนาะจ้ะ
แกะเบิ่งติล่ะ
บ่แกะบ่ได้แกะบ่ได้
อันมันเป็นแยกซองเป็นเส้นเป็นถุงอิหยัง
อะเราก็อาจจะต้องเพิ่มเนื้อกับหมูเนาะกับผัก เพิ่มผัก
แล้วก็จะเอาให้หยังมัน
เส้นกับน้ำซุป กับเห็ดแห้งกับอันนั้นคือ เอาสิเอาผัดไทย ข้าวปุ้นซาวก็จั่งสิมาเฮ็ดนำกันอยู่นี่ อันข้าวปุ้นคือ เอาข้าวปุ้นแห้งสามอันเด้อแจ๋ว
เออเออ
ล่ะเฮ็ดก็สิเฮ็ดมาสู่กินคือเก่าหั่นล่ะมื้อหน้าก็สิตำบักหุ่งแล้วก็สิเอามาสู่ป้าแจ๋วกินคือเก่านะจ้ะเพราะว่ากินอยู่บ้านผู้เดียวมันก็บ่แซ่บ
บ่เสียคือเก่า
แม่นจ้ะ
ขนมจีนอบแห้ง
จ้าคันซั้นเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ้อ้วนแหน่เด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ